ดาราสาวคนนี้ลั่นอยากทำงาน ยืนยันที่ผ่านมาไม่รู้เรื่องราวฉาวอดีตผจก.อยากทำงานเสียใจที่เสียชื่อเสียง งานนี้เจ้าตัวลั่นต้องดำเนินคดีถึงที่สุดสำหรับประเด็นของมิ้วกี้ไปรยาหลังจากที่โดนอดีตผจก.โกงเงินศูนย์ 2 ล้านบาททำให้เสียชื่อเสียงโดยล่าสุดวันนี้ 11 เมษายน 66 มิ้วกี้ได้โพสต์เฟซบุ๊ก มิ้วกี้ไปรยาเผยความในใจว่าบทเรียนราคาแพง จากความรักและไว้ใจเรื่องนี้เป็นหนึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตสำหรับมิ้วกี้ถือว่าเรื่องใหญ่มาก เสียเงินเสียคนที่เรารักและที่เสียใจมากที่สุดคือเสียชื่อเสียง ตั้งแต่เรื่องเกิดจนถึงตอนนี้รู้ถึงเหตุการณ์มากมาย ที่ผจก.คนเก่าได้ทำเอาไว้ทำให้หลายๆท่าน ไม่อยากร่วมงานกับมิ้วกี้เรื่องนี้เสียใจจริงๆ เพราะที่ผ่านมามิ้วกี้ทำทุกๆงานด้วยความเต็มที่และตั้งใจ ไม่เคยผิดนัดเบี้ยวงานหรือไม่ทำตรงตามดีลเลย วันนี้เรื่องแดงขึ้นมิ้วกี้ทั้งถูกโกงเงิน และทำลายชื่อเสียงจากการโกหก และทำให้มิ้วกี้เสียหายมากมายจากคนคนหนึ่งเป็นสิ่งที่เจ็บปวดมาก ตอนนี้สภาพจิตใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังคงช็อกอยู่เพราะเราถูกทำร้ายจากคนที่เรารักและไว้ใจ แต่ตอนนี้สิ่งที่อยากทำที่สุดคืออยากทำงานเพราะงานที่เคยมีหายไปเยอะมาก อยากให้สปอนเซอร์หรือเอเจนซี่ทุกท่านที่ได้รับทราบข่าวนี้ ได้รับรู้ว่าที่ผ่านมามิ้วกี้ไม่รู้เรื่องเลยจากใจจริง ขอบคุณสปอนเซอร์และเอเจนซี่หลายๆท่านที่เข้าใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และยังคงให้โอกาสมิ้วกี้ได้ร่วมงานกัน และยังคงเชื่อมั่นในผลงานของมิ้วกี้ มิ้วกี้จะไม่ลืมในน้ำใจนี้และมิ้วกี้จะทำให้เต็มที่ที่สุด ขอบคุณเพื่อนๆทุกกำลังใจและแฟนๆทุกคน ครั้งนี้มันเจ็บปวดมากแต่มิ้วกี้จะลุกขึ้นมาสู้ เหมือนทุกครั้งที่เคยทำถึงมันจะเจ็บแค่ไหน ชีวิตก็ต้องเดินต่อ ในส่วนของคดี มิ้วกี้ขอดำเนินการคนผิดจนถึงที่สุดค่ะ